กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมไปแล้ว DwanSwan เกมมิ่งในคลิปนี้ผมก็จะนำเจ้า ผลแมกมาอีกแล้ว <laughs> ก็ผมก็จะนำเจ้าผลแมกมาทุกคนนะ ไปลงดันโมจิเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะสามารถลงได้สบายหรือเปล่าทุกคนนะจากคลิปที่แล้วที่ผมจะให้ผลแมกมาลงดันผลพาไปนะก็เกือบไม่ผ่าน แต่ก็ผ่านนะทุกคนนะเออแล้วก็มาดูกันนะครับผมนะว่า ถ้าเราเอาไปลงดันโมจิเนี่ย <laughs> มันจะไหวหรือเปล่าทุกคนนะ ดันพานี่อาจจะยากหน่อยนะแต่ดันโมจิอาจจะเบาๆลงหน่อยนิดนึงทุกคนไม่รู้ว่าเจ้าผมแมกมานี่จะลงไหวหรือเปล่านะทุกคน โอเคเรากินมาเลยทุกคนนะไป งั้นเราก็ไปลงดันโมจิกันแล้วผมก็จะใช้เซตเดิมมาทุกคนนะหมัดดราก้อนทารอนนะแล้วก็จะพยายามไม่ใช้นะหมัดดราก้อนทารอนเราใช้ผลแมกมาเป็นส่วนใหญ่ทุกคนนะโอเคก็เป็นเจ้ายามาทุกคนนะประมาณนี้แล้วก็พอมิงโอเคผมมางั้นก็ไปเลยทุกคนนะโอเคปุ๊บมา <laughs> มันก็ว่าจะสามารถลงได้หรือเปล่านะเป็นดันโมจินะผมอัพเป็นสายผลนะทุกคนนะเออ stat ก็ตามนี้นะเดี๋ยวดูก่อน stat อ๋อนี่ทุกคนประมาณนี้นะ โอเคมาทุกคนมาเกาะแรกนะทุกคนนะมาทำการรวบมอนนะทุกคนนะมอนเหมือนเดิมเลย เออโอเคเรามันเกิดหมดก่อนนะทุกคนนะ โอเคผมเหมือนจะเกิดหมดแล้วนะจังหวะนี้ปุ๊บนี่โดนโดนเรียบร้อยทุกคน ผลได้มานี่คือแบบแรงมากนะทุกคนนะถ้าอยู่ตรงไฟเนาะเนี่ยตรงก้อนลาวาทุกคนแรงมากเลยนะเออแล้วก็ skill cooldown เร็วมากชอบมากเลยอืมเรียบร้อยทุกคนเฮ้ย เอาวะ เอาวะทุกคน ผมนี่มันจะลงดันโมจิได้สบายอย่างนั้นเลยอาจจะแบกดันโมจิได้ทุกคนนะเออเออ มาครับชึบตุบ ตุบแล้วก็แล้วก็ทำแล้วนะนี่เรียบร้อย ทุกคน อู้ตายเร็วเลยอ่ะเพิ่งสังเกตทุกคนตายเร็วมากอืมแล้วก็ชึบแล้วก็ซี แล้วก็ตายไหมเรียบร้อยทุกคนโห อุ้ยคนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคน ผ่านก่อนแรกแล้วทุกคนเร็วมากโอเคไปก่อนที่สองทุกคนนะโอเคมาก่อนนี้แหละ โอเคทุกคนขึ้นเหมือนเดิมนะ ขึ้นบนฟ้าเหมือนเดิมนะรอรวบมอนเหมือนเดิมเลยโอเค ละจุ๊บ ตีโดนโดน โดนเรียบร้อยทุกคนเอ้ยอะตอนนี้มันเกิดมาใหม่ทุกคนโอเคมามอนเซตที่สองก็มาแล้วทุกคนนะโอเคมาน่าจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วก็จะไปเกาะสามละอืมโอ้ยโดนตัด skill โดนตัด skill ทุกคน โดนตัด skill เหรอเออโอ้โดนโอ้โดนแล้วเออดีเออ อยู่บนพื้นไม่ดีเท่าไหร่วะทุกคนต้องขึ้นบนนะ โอเคมา มาแล้วเพื่อน ตีโดนสักทีตึบ ตึบ โดนไปทุกคนสองหมื่นสองหมื่น สองหมื่นเก้าทุกคน โคตรแรงตีไงเรียบร้อยฮะตายหนึ่งเลยตัวหนึ่ง ตัวนี้มาจังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยเอาทุกคน ผมก็ใช้แว่นโดมฟ้าทุกคนนะมันก็ cooldown เร็วนะเออยิ่ง cooldown มันเร็วอยู่แล้วนะใช้แว่นโดมฟ้าคือเร็วอีก โคตรเร็วเลยโอเคปะอ๋อที่อะไรเนี่ยคนที่สามแล้วทุกคนนะมาโคตรเร็ว เร็วมากโอเคมาขึ้นเลยฮะอืมนี่โดนโดน ตุ๊บเรียบร้อยทุกคนโอ้โหโคตรโดนเลยนี่ เออเรียบร้อยทุกคนตายรัวๆฮะเหลือตัวเดียว ตัวเดียวก็เรียบร้อยไปจังหวะนี้เรียบร้อย ตุ๊บเรียบร้อย โอ้โห โอเคผมตัวนี้เซตที่สองก็มาแล้วก็จะมีตัวใจผลโมจิแล้วนะเออแต่ผมก็ไม่กลัวหรอก เออโอเคป่ะตีไงโดนนะโดน รวบอย่างนี้แหละชอบมากนี่อยู่จุดเดียว จึ๊บตูมโดนโดนละ ตุ๊บนี่ไงหูแสน แสนสามหมื่นเลย หูแรงมากเออโดนแล้วก็อ๋อเดี๋ยวคุณเอาไปเสร็จเลยตุ๊บนี่ไงชึบ เออ โดน โดนโดนเออตายไหมยังเหลืออีกเหรอจะเหลือตัวสายฟ้าทุกคน เออชึบ นี่ไงโดนสักทีนึงเออเรียบร้อยทุกคนเฮ้ยเอาว่ะทุกคน มันโซโล่ดันโมจิได้หรือนี่เป็นไปไม่ได้โอ้ทุกคนมา ตอนนี้มันก็ใกล้จะเป็นไปได้แล้วที่จะชนะดันโมจินะทุกคนแม็กมาโซโล่ดัน คนเดียวด้วยโอเคนี่มาอึ๊บ ตึ๊บโดนโดนทุกคน โคตรแรงเลยหูแสนทุกคน damage ขึ้นแสนละ โคตรโหดเลยโอเค อืมโดนนะโดนโดนโดนแล้วก็ซี ดากอนตารอนไปฮะแล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมทุกคนเรียบร้อยติดเผาตายทุกคน เฮ้ยเอาว่ะ โคตรตึงเลยโอเคว่าเหลือสองตัวสุดท้ายอะไม่ไม่ไม่จะอีก wave หนึ่งดีกว่าทุกคนโอเคน่าจะเป็น wave นี้แหละโอเคก็จะมีตัวใช้ผลโมจิแล้วก็อึดนะนี่เลยชุบ นี่ไงแต่ก็ไม่ขนาดมือผลแบบมากหรอกเพราะมันโคตรโกงในการลงดันหรือเปล่า แต่ก็มาสู้บนพายอยู่ดีแหละผมว่า เออโอเคอุ้ยทุกคนดูเร็วมาดิ รถเร็วอย่างทุกคนนะเฮ้ยเอาวะ เอาวะทุกคน นี่ไงเผารัวเผารัวๆไปเผารัวๆ เผารัวๆแสนไหมวันนี้แสนไม่ damage แสนไหม ไม่แสนวะทุกคน ไม่แสนว่ะเออไม่เป็นไรฮะ ตายตายตายเรียบร้อยตายหนึ่งทุกคน เอาวะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวที่เลือดเยอะนะแต่ก็ ตายไหม ตายทุกคนเฮ้ยโอ้โหทุกคนเลยเจ็ดนาทีเฮ้ย อะไรกันนี่บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ โอเคผมมาเกาะที่สุดท้ายแล้วทุกคนนะมาเกาะสุดท้ายแล้วนะ เกาะที่ห้านี่เองนะทุกคนนะมา เฮ้ยเอาว่ะทุกคน โคตรโหดเลยโอ้ยก็ดูดิมอนอยู่กันกระจกวันนี้ก็เสร็จผลแมกมาสิครับเรียบร้อยโดนมาจากวันนี้คุณไม่มีตัวตัวไหนตายเลยทุกคน โอเคก็จะเป็นเกาะที่มีบอสที่โคตรจะโหด แต่ผมก็ไม่ลงไปนะลงไปคือมีโอกาสตายสูงมาก เออนี่ไงเรียบร้อยฮะโดนกูตายทุกคนเฮ้ย ตายรัวๆเลยอะโอเคทำไปแล้วฮะนี่ เออโดนโดน ตุบ ทุกคน damage แสนกว่า แสนสองโอ้โดนโดนจับโดนจับคือคือคือเออคือทุกคนโดนจับโดนจับเมื่อกี้เกือบเกือบโอเคป่ะจุ๊บ ไอ้โดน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 โอ้โดนผมโดนผมโดนมันยิงมาว่ะอันตรายมากเลยตอนมันยิงมาเนี่ย damage แรงมาก อีไอโดนโดนฮะโดนแม่งมาแผดเผา จุ๊บแม่งมาแผดเผาหน้าจอก็สั่นๆนะทุกคนนะขออภัยทุกคน ผมแม่งมามันจอสั่นนะตอนปล่อย skill ไป เออจุ๊บ อืมแสนห้าหมื่นแสนห้าหมื่นโคตรแรงทุกคน ชึบ ตุ๊บ มันปล่อย skill เรื่อยๆทุกคนนะนี่จะเป็นข้อดีของเจ้าผลแมกมาทุกคนนะปล่อย skill เรื่อยๆเลยนะ เออชึบ นี่ไงโดนโดนตายหนึ่งทุกคน กูตายหนึ่งอ่ะเหลือแค่บอสตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยโคตรโหดเลยโอ้เดี๋ยวนะผมโดนผมโดนเออมามาจับมาแล้วก็ตีจับบ้างเออโดนโดนสามพันเองนะ โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเกิดขึ้นเกิดก่อน เอออยู่บนอากาศไว้ทุกคนนะอยู่บนฟ้าไว้นะนี่ไงชึบ โดนโดนเต็ม แรงแรงแรงมากบอกเลยอยู่ในแมกมาอีกยิ่งแรงเข้าไปอีก เออนี่โดนโดนทุกคนมันจะตายแล้วเนี่ย กูแรงกันไปแล้วเจ้าผลแมกมาเนี่ย ต้องปรับแล้วทุกคนต้องปรับเลย หยอกหยอกต้อง nerf ไปแล้วเนี่ยเออหยอกหยอกครับทุกคน โอเคไม่ต้อง nerf หรอกมันดีแล้วโคตรดีทุกคนนะนี่ทุกคนอุ้ยเฮ้ยตายทุกคนเฮ้ย โอ้ทุกคน เหลือเวลาเฉลี่ยสี่นาทีสี่หกวิทุกคนเฮ้ยเอาว่า อะไรกันครับเนี่ยโอเคผมแล้วก็ลงผ่านแล้วทุกคนนะได้ gem ครบด้วยได้ gem หนึ่งพันทุกคนแล้วก็เหลือเวลาสี่นาทีสี่หกวิทุกคนนะเฮ้ยเอาว่ะ ผลนี้โคตรดีทุกคนในการลงดันแนะนำเลยทุกคนเอออ๋อ ping ping อะไรวะเนี่ยเอา ping ping <laughs> ping โอเคโอเคผมคลิปนี้ก็พอไม่ละกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ บ๊ายบายครับผม ลงดันดีมากคนนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย